สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปเที่ยวนครนายกกันนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงนครนายกแล้วค่ะทุกคนเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ภูตะลึงคาเฟ่นะคะ วันนี้ทิฟฟี่ตั้งใจมากๆเลยที่จะไปกิน ขนมจีนนะคะทุกคนเคยมาสองครั้งแล้วนะคะสำหรับที่นี่ขนมจีนอร่อยมากทุกคน แล้วก็ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะคะ เขามีขายอาหาร ขายเครื่องดื่มนะคะทุกคน เมื่อมาครั้งที่แล้วเขายังก่อสร้างตรงนี้ไม่เสร็จเลย อุ้ยมีน้องห่านด้วยทุกคน น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ รู้สึกว่าตรงด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำใหม่แล้วนะคะทุกคน อันนี้คือวิวข้างหน้าคาเฟ่นะคะ ทุกคนปรากฏว่าข้างในเต็มนะคะ ไม่มีที่นั่งเราจะต้องรอคิว แต่ว่าเราจะไม่รอนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อค่ะ เราเปลี่ยนจุดมุ่งหมายตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
ไปร้านกาแฟมาไม่ได้กินนะคะ จะมากินกาแฟบนเขื่อน บาทนี้หนักกว่าเก่า ไหนเดี๋ยวขับ ฟอร์ด ปรากฏว่า รถติดตั้งแต่ยังไม่ถึงลานจอดเลยครับ
เราตัดสินใจกลับรถลงนะคะทุกคนเราจะไปกินข้าวกันต่อค่ะ
เราแวะสามที่แล้วค่ะ แต่ว่า ไม่ได้กินสักที่เลย ที่นี่คือเป็นร้านอาหารร้านที่เรามากินประจำนะคะ แต่ว่ามารอบนี้คือแบบว่า คนเยอะมาก ไม่มีที่นั่ง มีแต่ว่าต้องรอคิว ค่ะทุกคน
เราเลยตัดสินใจแวะกินข้าวหน้า ซี เจ นะคะทุกคน นี่แหละเราได้แล้วค่ะ เราได้ของกินแล้ว หน้าตาน่าทานมากๆเลย และกาแฟของเราก็คือออคาเฟ่ค่ะ
ได้กินแล้วค่ะ
ไม่ได้กินกาแฟที่คาดหวังค่ะทุกคน ไปกินกันเลยค่ะ หิวมากๆแล้ว ทิฟฟี่สั่งหอยทอดนะคะทุกคน และพี่โต้งก็กิน ผัดไทยกุ้งสดค่ะ ผัดไทยทะเล รสชาติใช้ได้เลยค่ะทุกคน สำหรับทริปวันนี้ก็ถือว่าเฟลทุกที่เลยค่ะทุกคน แล้วพอกินเสร็จเราจะไปเดินตลาดโรงเกลือแล้วก็ กลับบ้านกันค่ะทุกคน วันนี้ทิฟฟี่ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆเลย บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ